จึ๊บ โอเค <coughs> ก็ขออนุญาตนะคะก็เริ่มต้นเลยแล้วกันนะคะหัวข้อที่นะคะท่านอาจารย์นะคะได้ ให้เกียรตินะคะแล้วก็เมตตาออยมากๆเลยนะคะก็คือหัวข้อเลือกแลกลุยทำไมถึงเลือกและทำไมถึงแลกแลกขนาดไหนและลุยขนาดไหนกับแอมเวย์นะคะเดี๋ยวเรามา เริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากับทุกท่านโอ้ขออนุญาตนะคะถอยกลับยังไงโอเคก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอไหว้ครูก่อนนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคนที่ให้โอกาสออยในชีวิตให้ชีวิตใหม่เลยก็ว่าได้นะคะเมื่อกี้ทุกท่านคงได้ฟังท่านได้ให้ความรู้ไปแล้วนะคะในช่วงต้นนะคะก็คือพี่วิชัยนะคะแล้วก็พี่สุกัญญานะคะพี่เก๋าพี่เล็กของเรานั่นเองนะคะเป็นผู้ที่เปลี่ยนร่างเมื่อกี้เนี่ย upline ก็ได้บอกไปแล้วว่าก็คือ upline ก็คือหมอนุ่นนะคะก็คือได้บอกไปแล้วว่าออยได้เข้าคอร์สลดน้ำหนักก็คือได้รับคำแนะนำจากพี่เก๋าและพี่เล็กนั่นเองนะคะที่ทำให้ชีวิตของออยได้เปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะก็ขอขอบคุณพี่เก๋ากับพี่เล็กไว้ณที่นี้ด้วยนะคะไม่ว่าเวทีไหนก็ต้องกล่าวถึงพี่ๆทั้งสองท่านนี้นะคะต่อไปนะคะนี่คือ upline ติดตัวนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะก็คือแพทย์หญิงปนัดดาบรรยงวิจัยนะคะ คือถ้าไม่มีท่านนี้นะคะก็คือจะไม่มีออยในวันนี้ในธุรกิจแอมเวย์นั่นเองนะคะก็ <coughs> ขอเสียงปรบมือให้กับท่านทั้ง3คนด้วยนะคะ ต่อมารู้จักกันก่อนนะคะใครๆก็เรียกว่าหมอออยนะคะก็คือจริงๆแล้วก็คือเรียนหลายที่นะคะแต่จริงๆเอาจริงๆก็คือจบจาก University of Man City นั่นเองนะคะ แมนเชสเตอร์นั่นเองนะคะก็คือจบจากประเทศอังกฤษนะคะปัจจุบันเปิดคลินิกอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะแล้วก็เป็นผู้บริหารบริษัทประกันชีวิตและก็อีกธุรกิจหนึ่งที่ตั้งใจมากๆเลยก็คือเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัมนั่นเองตอนนี้นะคะรู้จักกันแล้วนะคะทีนี้เรามารู้ว่าทำไมหมอออยถึงต้องเลือกแอมเวย์นะคะ เพราะเนี่ยเหตุผลแรกเลยนะคะคือผลลัพธ์ที่ได้รับกับตัวเองนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมอนุ่นหรือว่าพี่เก๋าหรือว่าพี่แดงที่เป็นพยาบาลก็ดีนะคะก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่า ผลผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทำให้หลายๆชีวิตบนโลกใบนี้เนี่ยเปลี่ยนไปนะคะออยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชีวิตเปลี่ยนไปจากผลิตภัณฑ์ของแอมเวย์ก็คือตอนแรกเนี่ยเราพูดกันใน part นี้คร่าวๆก็คือออยมีน้ำหนักตัวที่เกินนะคะก็คือแล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเป็นความดันนะคะหลังจากที่เข้าคอร์ส3เดือนครึ่งน้ำหนักหายไป13กิโลโดยฝีมือพี่เก๋าและหมอนุ่นพี่เล็กนะคะก็น้ำหนักหายไป13กิโล ความดันและเบาหวานหายปัจจุบันนี้ไม่ได้กินยาแล้วนะคะก็คือปกติดีนะคะโอเคก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจแอมเวย์นั้นทำไมออยถึง เรียกว่าเราก็มีฐานะหมายถึงว่า <laughs> ปานกลางเนาะพออยู่ได้แล้วก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ <coughs> แต่ทำไมเรายังต้องเลือกแอมเวย์นะคะ ที่ตัดสินใจเลือกแอมเวย์เนี่ยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะว่างานแบบอย่างออยเนี่ยหรือว่าแบบหมอนุ่นก็ตามหรือใครๆก็ตามเดี๋ยวพูดก่อนนะคะออกตัวก่อนว่าทุกๆอาชีพเนี่ย มีคุณค่าและมีความสำคัญในอาชีพของทุกคนอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าใครที่ไม่ทำแอมเวย์ไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะคืออันนี้ออยพูดในมุมมองของที่ว่าออยมองนะคะเพราะว่าออยเนี่ยอยากมี passive income เพราะอาชีพแบบออยเนี่ยถ้าหยุดทำสมมติไม่ไปทำงาน เขาก็ไม่จ่ายเงินนะคะรายได้หยุด นะคะแล้วก็ไม่มีอิสรภาพอย่างที่หมอนุ่นได้พูดไปนะคะว่ากลางค่ำกลางคืนต้องออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยออยก็คล้ายๆกันนะคะทำงาน7วันเหมือนกันเหนื่อยมากเลยนะวันไหนไม่ทำเราก็ไม่มีรายได้นะคะแล้วก็อยากจะหยุดไปเที่ยวสบายๆก็ไม่ได้ความใฝ่ฝันของออยเนี่ยคืออยากจะตื่นเที่ยงนะคะคือไปเวทีไหนก็พูดนะคะว่าอยากตื่นเที่ยงเพราะไม่เคยได้ตื่นเที่ยงเลยสักวัน <laughs> บางวันก็เช้าบางวันก็เช้าตรู่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเวลานะคะก่อนที่จะมาทำธุรกิจแอมเวย์เนื่องจากเราอยากมี passive income ตอนนั้นเราไม่มีความรู้นะคะเราคิดแค่ว่าการที่จะมี passive income เนี่ยก็คือเราต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอ๊ะทำอะไรดีนะชอบแฟชั่นออยเป็นคนชอบแฟชั่นชอบแต่งตัวก็เลยคิดว่า เราทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองดีกว่า ก็ทำขึ้นมาเป็นแบรนด์เสื้อคู่นะคะเป็นเสื้อโปโลเสื้อคู่นะคะก็คือทำมาแล้วก็ออกมาขายในอินเทอร์เน็ตแบบเดียวกันค่ะเราไม่มีความรู้ด้านออนไลน์ใดๆเลยเราไม่มีความรู้เลยนะคะแล้วก็ <coughs> เรามีแต่ความคิดว่าเราอยากจะทำนะคะแล้วก็ลงทุนไป สีหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีครบทุกไซส์ถูกไหมคะแล้วเสื้อคู่เนี่ยคือผู้ชายและผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกไซส์จะต้องมีคูณ2ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นกลายเป็น dead stock เวลาที่ขายไม่ออกอันนี้มันก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะคะถัดจากนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เราเนี่ยเราคิดว่าเสื้อผ้าไม่น่าใช่ทางเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ออกแบบละเราไปรับเข้ามาแล้วกันนี่ วันหยุดเวลาที่เราไม่ได้ทำงานนะคะเราก็ไปเปิดร้านขายเสื้อผ้ากัน ไปเปิดที่ตามแบบ ตึกออฟฟิศในกรุงเทพจะมีออฟเขาเรียกว่าเป็นตึกออฟฟิศหรูๆนะจะมีตลาดที่ตลาดกลางวันให้เราขายของพวกเสื้อผ้าเครื่องสำอางเครื่องประดับกางเกงอะไรเงี้ยเราก็ไปขายแล้วก็เปิดแผงขายนะเอาแผงราวเหล็กเนี่ยใส่รถเก๋งเราไปนะคะแล้วก็สต็อกของไปนะคะเราไปขายที่ตลาดรู้สึกเหนื่อยมากนะเอ๊ะการเป็นเจ้าของธุรกิจให้มันเหนื่อยขนาดนี้นะสุดท้ายเราก็ไม่ไหวนะคะเพราะว่ามันก็ต้อง dead stock อยู่ดียังไงก็ต้องถ้าเสื้อผ้าเนี่ย แบบมันไม่ทันสมัยละมันล้าสมัยคนก็ไม่ซื้อถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ไหวที่จะตามแฟชั่นเพราะแฟชั่นค่อนข้างเร็วมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลยคิดว่าอ่ะแต่ก็ยังไม่เข็ดนะยังอยากทำแบรนด์ตัวเองอยู่ <laughs> ก็ออกมาทำ เครื่องสำอางนะคะขายที่คลินิกคราวนี้เสร็จแล้วว่าขายออฟไลน์และออนไลน์ขายให้คนไข้ด้วยขายออนไลน์ด้วยมีส่งของนะขายดีขายดีมากเลยนะคะส่งของทุกวันนะ คนไข้มาคลินิกก็ซื้อของนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคือมันก็หยุดไม่ได้เพราะเราก็ยังต้อง ตื่นมาแพ็คของ เองไปส่งของเองเราต้องส่ง tracking ให้ลูกค้าเราต้อง manage สต็อก ถ้าตัวนี้ขายไม่ดีครีมตัวนี้ขายไม่ดี ก็หมดอายุนะเราก็อยู่ดีอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ครีมตัวนี้เราก็ยัง run อยู่เพราะว่ายังมีคนไข้ที่เป็น prospect ของเราก็ยังใช้อยู่นะคะก็คือขายเรื่อยๆแต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้ร่ำรวยจากการทำเครื่องสำอางแล้วอ่ะก็มาจับธุรกิจอีกตัวหนึ่ง นะคะ ก็เป็นอันนี้ เป็นอะไรเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะก็คือเราคิดว่า เราเนี่ยอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะอยู่ในเทรนด์นะคะตอนนั้นเรื่องการลดน้ำหนักการดูแล สัดส่วนเรื่องอะไรพวกนี้ ก็ใช้เงินลงทุนไปก็หลัก เขาเรียกว่า7หลักเนาะ7หลักเลยทีเดียวนะคะสุดท้ายก็ dead stock เหมือนเดิมขายไม่ออกนะคะเนื่องจากเราก็ไม่ได้ใส่สารที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วอะไรเหมือนที่แบรนด์อื่นเขาทำนะคะก็ dead stock ไปทุกวันนี้ก็เพิ่งจะ จำกัดเขาเรียกอะไรนะกำจัด <laughs> สต็อกที่เหลือหมดไปนั่นเองนะคะสุดท้ายนะคะไม่มีอะไร ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็น owner แล้วเรามีความสุขอะค่ะ ก็ ก่อนที่ออยจะเลิกทำแอมเวย์ก็อย่างที่บอกใช่ไหมคะออยก็ยังเป็นผู้บริหารบริษัทประกันอยู่ ขายประกันถึงขนาดไหนขายประกันถึงขั้นที่ว่า ได้เป็นนักขาย อันดับ7ของประเทศยอดขายสูงสุดเป็นอันดับ7ของประเทศของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะก็ได้รับรางวัลนะแต่ตอนนั้นก็อ้วนมากอันนี้ตอนนี้เป็นเบาหวานอยู่นะคะตอนนี้เป็นเบาหวานอยู่แล้วก็เป็นหลังจากวันที่ไปทำอะไรนะ ดูดไขมันนะคะวัน ไปดูดไขมันเมื่อวานวันนี้มารับรางวัลนะคะก็คือตอนนั้นเนี่ย ก็คือรายได้ดีนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือการวิ่งไล่กับยอดเดือนไหนเราไม่มียอดเราก็ไม่ได้แล้วมันสัญญาแค่3เดือนถ้า3เดือนไม่มีงานปุ๊บเราโดนตัดโค้ดทุกอย่างที่เราทำมาไม่ว่าจะ10ปี20ปีสูญหายหมดเลยนะคะก็เลยคิดว่า ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีสุดท้ายก็ มาได้รู้จักกับแอมเวย์เพราะ upline นะคะ upline ทั้ง3ท่านนะคะ <coughs> ก็คือเหตุผลแรกที่เลือกข้อที่1ลงทุนน้อยจะเห็นว่าทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจทุกอย่างของออยเนี่ยที่ลงทุนผ่านมาเนี่ย ใช้เงินหลักแสนหลักล้านถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอมเวย์ลงทุนเท่าไหร่คะทุกท่านจ่ายมากกว่าออยหรือเปล่าคะ จ่ายเท่ากันเนาะ900 บาทนะคะ และสิ่งสำคัญก็คือไม่ต้องสต็อกสินค้า สำนักงานเขาเรียกว่าอะไรนะช็อปแอมเวย์มีทั่วประเทศไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนลูกค้าคุณอยู่จังหวัดไหนคุณก็จะมีสต็อกของคุณเป็นสต็อกของตัวเองอยู่ทุกๆจังหวัดเลย ไปจังหวัดไหนก็ตามนะไม่จำเป็นต้องแบกไปนะคะไปถึงก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะคะของมีทุกอย่างให้เราเลือกนะคะเราไม่จำเป็นต้องมากังวลเรื่องวันหมดอายุเพราะอะไรคะเพราะว่าแอมเวย์เนี่ยเขา มีการเขาเรียกว่าการไหลการหมุนเวียนของสินค้าเนี่ยค่อนข้างเร็วแล้วก็มีการผลิตสินค้าออกมาต่อเนื่องเราไม่จำเป็นต้องมาสต็อกของไว้ความหมายคือประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดพัฒนาสินค้าเอง คือโดยปกติเวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ย อย่างไม่ต้องอย่างเสื้อผ้าเนี่ยสมมติว่าเราต้องดูเราต้องรู้แล้วว่าเทรนด์น่ะมาแบบไหนสีไหนมาแบบไหนมาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องมานั่งคิดเองนะคะเพราะว่า Amway เนี่ยมีสินค้าให้เราเลือกมากตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันเลยนะคะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นปัจจัยสี่พูดง่ายๆทำอะไรก็ได้ที่ทำเกี่ยวกับปัจจัยสี่มันขายได้ตลอดแล้วตอนนี้เทรนด์การสุขภาพเนี่ยมาแรงมากใครๆก็ยอมเสียเงินเพื่อที่จะดูแลสุขภาพตัวเองใช่ไหมคะเพื่อที่จะอยู่กับครอบครัวและคนที่เรารักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยออยคิดว่าสินค้า Amway เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดนะคะแล้วก็ข้อต่อมา ไม่ต้องลงทุนทำการตลาดเองไม่ต้องโปรโมทเองจะเห็นได้ว่าอย่างที่เมื่อกี้ upline ออยเนี่ยหมอนุ่นเขาบอกว่าเขาต้องทำการตลาดผ่านออนไลน์ถูกไหมคะจะต้องไปจ้างนู่นนี่นั่นเนี้ยเราไม่ต้อง Amway เขาทำให้เราเรียบร้อยเลยนะแค่เดินไปไหนบอกว่าขายของอะไร Amway แอมเวย์แล้วรู้จักเห็นไหมคะของเขาดีของเขาดีนะคะ ว่าเราเดินไปเจอใครก็ตามที่รู้สึกเป็นลบกับ Amway เราก็แค่เด็กนะไม่ต้องไปทะเลาะกับเขานะคะก็แค่ผ่านไปนะเอาพลังงานไว้ไปดูแลคนที่เขารักเราดีกว่าและเรารักเขาดีกว่านะใครที่ไม่รักเราเราก็แค่ผ่านไปอย่าไปสนใจอย่าไปทะเลาะกันนะไม่ดีเก็บพลังงานไว้นะคะต่อข้อต่อมาไม่ต้องเสียค่าจัดส่งเมื่อกี้ออยบอกใช่ไหมคะ ครีมของออยเนี่ยดีนะใช้ดีคนไข้ซื้อต่อเนื่อง repeat order ต่อเนื่องแต่ออยก็ยังต้องไปจัดส่งเองอ่ะบางทีต้อง plan เวลาว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวจะไปนี่จะไปตรงนี้เดี๋ยวต้องแวะเคอรี่เดี๋ยวต้องแวะไปรษณีย์ ซึ่ง Amway เนี่ยแค่เราคลิกจัดส่งเขาก็จัดส่งให้ภายใน 3-5 วันส่งตรงถึงบ้านลูกค้าลูกค้า happy ถูกไหมคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดส่งเลยแล้วก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องมีหน้าร้านใช่ไหมคะเวลาเราลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่าง เราจำเป็นต้องมีหน้าร้านเนาะคนถึงจะเชื่อถือใช่ไหมทุกวันนี้เนี่ยหน้าร้านอยู่ไหนคะ มีหน้าร้านไหมคะขายดีมากเลยทางอินเทอร์เน็ตมีหน้าร้านไหมคะ ใช่ไหมแล้วถ้ามีหน้าร้านคืออะไรถ้าเราไม่เช่าเราก็ต้องซื้อตึกเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นของเราทำเองเราไม่ต้องซื้อตึกนะไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเช่าอะไรเลยนะ หน้าร้านเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ปากโชว์รูมเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเราถ้าเราผอมชัดเราสุขภาพดีปากเปิดร้านเปิดไม่เห็นต้องแคร์เลยทำที่ไหนก็ได้ออนไลน์ก็ได้เมื่อกี้พี่ตูนนั่งร้านอาหารข้างนอกก็ทำได้ออยเนี่ยชอบนั่งทำงานอยู่ร้านกาแฟเพราะว่า prospect จะเยอะมากที่ร้านกาแฟนะออยชอบร้านกาแฟมากเลยนะเพราะฉะนั้นออยก็ทำที่ไหนก็ได้เราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะโอเค ข้อต่อมาคือมีเพื่อนมากสังคมกว้างขึ้นได้มีการพัฒนาตัวเองข้อนี้สำคัญออยได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆในวงการ ทุกๆวงการเลยไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจใหญ่โตระดับพันล้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นักการเมืองไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือแม้กระทั่ง <coughs> เจ้าของกิจการหลายๆอย่างเนี่ยเราฐานตลาดเรากว้างขึ้น ทีมงานเราก็จะพาเราไปรู้จักคนที่น่ารักคนที่นิสัยดีสังคมดีๆเพิ่มมากขึ้นเรามีการพัฒนาตัวเองบุคลิกภาพการแต่งตัวเราดีขึ้นเรื่อยๆทัศนคติเราดีขึ้นเรื่อยๆสังคมกว้างขึ้นเป็นสิ่งที่ดีออกนะคะถ้าเกิดเรานั่งขายของอยู่ที่ร้านเนี่ยถ้าเป็นอย่างออยอ่ะส่วนออยนั่งขายของอยู่ที่ร้านออยก็จมอยู่กับตัวเองอยู่แบบนั้นถูกไหมคะแต่เนี้ยเราได้ไปเจอเพื่อนมากมายนะคะและที่สำคัญที่สุดอันนี้แหละทำให้ออยตัดสินใจ เพราะคำพูดของคนคนหนึ่งนะคะอันนี้แต่ต้องเครดิตพี่เล็กนะคะพี่เล็กสุกัญญาออยขอขอบคุณพี่เล็กมากที่พาไปงาน อะไรนะเขาเรียก exhibition ใช่ไหม งาน Expo <laughs> งาน Expo ของบริษัทแอมเวย์ที่จัดเมื่อ2ปีที่แล้วขอบคุณพี่เล็กมากๆนะคะที่พาออยไปวันนั้น ไปเจอกับ FC นะคะ FC ณัฐวัฒน์แล้วก็ท่านก็ได้พูดนะคะบนเวทีบอกว่ามีอยู่คืนนึงคืนของวันที่1คืนของวันที่ คือนอนหลับไปอ่ะ31ก็คือตื่นขึ้นมามันคือเช้าวันที่1ถูกไหมคะแต่วันที่1เนี่ยแอมเวย์เนี่ยช็อปปิดเพื่อนับสต็อกแต่ท่านตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนตี 2ปรากฏแอบเช็คองค์กรนิดนึงเบรกแล้ว อ <gasps> อยก็เลยบอกเฮ้ยแค่ตื่นมาฉี่เบรก คืออะไรอ่ะงานนี้คืออะไรอ่ะก็เลยเป็นคำพูดที่เปิดใจนะคะตอนนั้นเนี่ยพี่เล็กพาออยไปเจอตอนนั้นออยเข้ามาใหม่ใหม่มากๆเลยนะคะพี่เล็กบอกว่าออยถ่ายรูปกับคุณณัฐวัฒน์ไหมตอนนั้นออยก็มีความรู้สึกว่าใครใครไม่รู้จักไม่เป็นไรพี่ไว้ก่อนค่อยถ่ายคือออยเป็นคนแบบไม่ค่อยได้แบบเหมือนไม่ใช่บ้าดาราอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ตอนนี้อยากจะถามว่าท่านอยู่ไหนคะออยอยากถ่ายรูปมากเลยไม่มีโอกาสแล้วตอนนั้นเดินสวนแบบคือแบบใกล้ใกล้แบบเฉียดเลยนะเสื้อเฉียดเสื้อเลยนะแต่แบบเสียดายตอนนี้โอกาสหมดไปแล้วไม่มีละก็ไว้มีโอกาสได้เจอก็จะรีบขอถ่ายรูปเลยนะขอบคุณพี่เล็กนะคะที่เปิดกระโหลกให้ออยในวันนั้นนะคะทำให้ข้อนี้สำเร็จแล้วเสร็จเนี่ย เป็นสิ่งที่ออยต้องการที่สุดเลยออยต้องการอิสรภาพนะคะเนื่องจากว่าตั้งแต่เด็กออยไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวนะเพราะฉะนั้นออยต้องการเวลาที่อยากจะอยู่กับครอบครัวมากๆนะคะโอเค ต่อมาแลกทำไมถึงแลกนะคะแลกเพื่อให้ได้มาซึ่งอิสรภาพซึ่ง freedom ของเราทั้งทางการเงินและทางด้านเวลานะคะ ออยแลกกับความสุขสบายส่วนตัวเอาความสุขสบายส่วนตัวของออยเนี่ยมาแลกจริงๆแล้วเนี่ยออยไม่จำเป็นต้องขับรถทุกๆอาทิตย์ไปต่างจังหวัดก็ได้นอนอยู่บ้านก็พอได้อยู่นะคะ มีเวลาพักผ่อนได้ออกได้อยู่บ้านบ้างได้เล่นกับหมาได้อะไรเงี้ยได้อยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยคือออยเอาทุกอย่างมาแลกแต่ไม่ใช่ว่าเราทำงานจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะคะไม่ใช่ว่าทำแอมเวย์จนไม่มีเวลาครอบครัวนะคือหมายถึงว่าเราเอาครอบครัวมาเป็นเป้าหมายหลักเพื่อที่จะแลกเอาทุกอย่างมาให้เขาเอาความฝันของเราฝากไว้ที่เขาและทำให้ประสบความสำเร็จนะคะเพื่อให้เราเนี่ยมีชีวิตที่สมบูรณ์เพราะว่าออยเชื่อว่าไม่ว่าทำงานอะไรก็ตามนะออยบอกเลย เหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าคุณจะเหนื่อยตลอดชีวิตหรือคุณจะเหนื่อยแค่5ปี10ปีแล้วคุณได้หยุดพักยาวๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ออยต้องแลกออยเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยฝากไว้กับครอบครัวและคนที่รักออยบอกกับพ่อแม่เลยว่าแม่อีก5ปีนะ แม่กับพ่อจะสบายมากกว่านี้ อยากได้อะไรต้องได้สำหรับออยนะพ่อกับแม่เนี่ยต้องรุ่นที่ท็อปที่สุดดีที่สุด ไม่มีคำว่าแบบประหยัด อันนี้คือในใจของออยคิดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นออยก็แลกขนาดเนี้ย คือเอาเวลาที่เสร็จจากงานเราอะเรามาทำแอมเวย์ต่อ เพื่อที่อีกสัก5ปีหรือ10ปีเนี่ยเราจะได้หยุดทุกอย่าง อยู่ที่แค่แอมเวย์อย่างเดียวแล้วก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะทีนี้มาถึง part ของคำว่าลุยเนาะลุยแค่ไหนอาจารย์ภัคพรบอกว่าอยากได้คำว่าลุยแค่ไหน อันนี้ออยบอกก่อนนะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้พูดให้ทุกคนรู้สึก คือเอาเป็นว่าอยากพูดให้เป็นแรงบันดาลใจดีกว่านะคะ ออยเป็นคนที่ทำงานพื้นฐานทุกวันถ้าจะเห็นเนี่ยตาราง planner ของออยเนี่ยอยู่ขวามือเนี่ยเต็มทุกวัน เต็มทุกวันจริงๆนะคะไม่มีวันไหนที่ว่างเลยนอกจากวันนี้ <laughs> วันนี้จำเป็นต้องว่างเนาะเคลียร์งานทุกอย่างนะคะ ตารางขวามือนี้ได้มาจากพี่เก๋านะคะพี่เก๋าเป็นคนที่ให้ไอเดียนี้กับออยนะคะเอาทุกสิ่งทุกอย่างลงไปใน planner อะไรคือลงไปใน planner งานส่วนตัวงานส่วนตัวก็ต้องลงแต่คุณแยกสี ถ้าสมมติใครใช้ถนัดใช้เป็นเล่ม ก็ใช้ปากกาสีสีแยกไปเอารถไปเช็คพาหมาไปอาบน้ำพาพ่อไปกินข้าวงานส่วนตัวถูกไหม ถ้างานที่เราต้องทำประจำคนไข้นัดกี่คน ต้องไปพบใครบ้างอะไรยังไงลงไปงานประกันลงไปแต่คนละสีงานแอมเวย์อีกสีนึงมี meeting มีพบลูกค้าคนนี้คนนี้สั่งของอะไรอะไรคือคนนี้ต้องตามคอร์สอะไรอันนี้เราลงไปใน planner ให้หมดเลยเราจะได้รู้ว่าเรามีเวลาเหลือแค่ไหนที่เราจะหาเงินและกอบโกยเงินได้อีก อย่าให้มันว่างอย่าให้ตารางมันว่างเมื่อไหร่ก็ตามที่ตารางมันว่างแปลว่าเราสูญเสียโอกาส เพราะฉะนั้นตารางเราเต็มทุกวันเต็มทุกวันจริงๆก็คือบางวันเนี่ยถึง5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม แต่ว่าเรามีความสุขไงออยทำแบบมีความสุขต้องบอกก่อนนะว่าทำแบบมีความสุขแต่ตารางต้องเต็มทุกวันนะคะอย่าให้ตารางว่างเนี่ยออยลงงานพื้นฐานสแกนเหมือนทุกคนเลยสแกนนะคะช่างแปลผลนะคะอ่านค่าแปลผล ทำทุกวันนะคะทำทุกวันจริงๆนะคะโอเค ออยบอกนิดนึงว่าคำนี้นะคนที่มีเป้าหมายชัดเจนจะเดินไม่หยุดแม้หนทางจะขรุขระออยขออนุญาตนะคะเอาตัวเองเป็น ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะว่าหนทางออยขรุขระแบบไหนขรุขระทางด้านอาชีพก็ด้วยแล้วขรุขระทางด้านเวลาก็ด้วยแล้วมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่จะเป็นแพลตินัมนะคะออยขรุขระแบบนี้ค่ะ ครั้งแรกเลยคือได้ผ่าตัด เนื้องอกที่นิ้วมือข้างขวานะคะแต่ว่า ก็ไม่เป็นอุปสรรคบางท่านเนี่ยผ่าตัดแล้วนะคะก็จะรู้สึกว่า ยังต้องพักไหมขับรถไม่ได้แต่ออยก็ขับเนาะ ขับมือเดียว <laughs> ขับมือเดียวก็ใช้ก็เราเกียร์ออโต้นะเราก็ขับไปบางทีเราก็เรียกน้องชายมาขับนะเรามี downline เป็นน้องชายเราก็เรียกน้องชายมาขับบ้างอะไรบ้างแต่เราก็ทำงานพื้นฐานอยู่เรายังคงทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันคืออุปสรรคใดๆนะคะออยก็ยังไปช่วย downline ทำงานนะคะก็ยังไปทำงานพื้นฐานปกติอันนี้คือขรุขระที่หนึ่งของออยเนาะ ต่อมาประมาณสักไม่เกิน2 อาทิตย์ล้มเพราะว่ายกของแล้วก็ฝนตกเนี่ยช่วงเดือนนี้แหละค่ะกันยานี่แหละเมื่อปีที่แล้วยกของเสร็จแล้วก็เดินแล้วมันไม่เห็นแล้วก็ลื่นนะคะลงไปเอ็นหัวเข่าฉีกภาพแรกเนี่ยมันไม่ได้แผลมันไม่ได้น่ากลัวอะไรนะข้างนอกอ่ะมันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้แผลเยอะอะไรเลยพอออยล้มเสร็จออยยังกลับมาเปิดคลินิกต่ออยู่เลยจนคลินิกปิดอ่ะให้หมอนุ่นเป็นคนล้างแผลอ่ะ คือก็ยังคิดว่าขำๆอยู่เลยเนาะแต่ทีเนี้ยพอตกดึกมันไม่ไหวขามันบวมมาก ก็เลยไปโรงพยาบาลสุดท้ายคือเขาวินิจฉัยว่าเป็นเอ็นเข่าฉีก แล้วก็ได้ใส่เฝือกแข็งเนาะเฝือกแข็งรูปที่2นะคะเสื้อสีดำนะก็ เฝือกแข็งเนี่ยมันเป็นอุปสรรคยังไงนะคะ คือเวลาขับรถเนี่ยเราต้องถอยเบาะออกให้สุดเพราะว่าเฟือกแข็งมันงอขาไม่ได้ถูกไหมคะเราต้องถอยเบาะออกให้สุดเลย แล้วก็ยกขาข้างซ้ายที่มันฉีกเนี่ยขึ้นไปก่อนเข้าไปก่อนเอาเข้าไปก่อนแล้วค่อยเอาก้นนั่งลงไป เนื่องจากว่าเป็นคนขาสั้นใช่ไหมคะก็ตัวเตี้ยก็ต้องขยับเบาะมาและไอ้ขาที่มันติดเฟือกเหล็กอ่ะเราก็ต้องยกขึ้นไปให้สูงเพื่อที่ว่าขาเราจะขับนะ ก็ใจเราไม่ได้บาดเจ็บอะนะมือเราก็ยังขับรถได้สมองเราก็ยังดีปากเรายังพูดได้ <coughs> ออยก็ไป นะไปหาลูกค้า ก็ใช้เนี่ยไม้ค้ำยันเนี่ยไม้เท้าเนี่ยก็ไปถึงไหนก็ไปถึงฉะเชิงเทราไปไหนก็ไปหมดเลยนะคะไประยองไปหมดเลย แล้วก็ สุดท้ายแล้วมีความรู้สึกว่าเฟือกแข็งเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการทำงานนิดหน่อยก็เลยไปขอให้คุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะเขาใส่เฟือกอ่อนให้พอใส่มันเฟือกอ่อนเนี่ยมันก็งอขาได้แต่มันใหญ่เห็นไหมคะรูปที่ใส่กางเกงสีชมพูเนี่ยมันใหญ่ มันใส่กางเกงไม่ได้แล้วด้วยความที่เป็นคนที่รักสวยรักงามอย่างออยเนี่ยนะใส่กางเกงแล้วออยต้องไปหาลูกค้าไงคือแต่งตัวไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะเราก็บอกลูกค้าไงว่าเราบาดเจ็บนะเราก็ใส่กางเกงขาก๊วยนะคะใส่กางเกงขาก๊วยถ้าจะเห็นนะจะมีสีกางเกงสีน้ำเงินนะคะตัวนี้นะคะ upline เมตตาอนุเคราะห์ซื้อมาให้นะคะ ก็คือใส่กางเกงขาก๊วยนะแต่เสื้อข้างบนยังเป็นเสื้อโปโลอยู่ยังเรียบร้อยเราก็ไม่ถึงกับเสื้อยืดเนาะแต่จะใส่ขาก๊วยกับเสื้อเชิ้ตก็แลดูไม่เข้ากันก็เลยใส่เป็นโปโลนะคะก็ไปหาลูกค้าไปสปอนเซอร์นะคะก็ไปเป็นวิทยากรนะคะก็ยังไปร่วมงานแคมป์นะก็ยังไปทุกอย่างไปช็อปสั่งของให้ลูกค้าไปคลินิกนะคะก็ยังไปอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยออยมีความรู้สึกว่า อะไรก็ตามนะถ้าเราไม่คิดว่ามันคืออุปสรรคอ่ะ มันคือ บททดสอบที่ทำให้เราอ่ะก้าวไปสู่ความสำเร็จอ่ะแต่ถ้าเราหันหลังแล้วก็ยอมแพ้ กับสิ่งที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆที่ระหว่างทางอ่ะเราจะไม่ประสบความสำเร็จเลยอันนี้คำว่าลุยแค่ไหนอันนี้คือคำว่าลุยของออยนะออยก็ไม่เคยย่อท้อนะคะไม่เคยแม้แต่แวบเดียวว่าเฮ้ยฉันขับรถไม่ได้ฉันไม่ไปเอาจริงถ้าวันนั้นอ่ะออยขับรถไม่ได้จริงออยก็จะเรียกน้องชายมาขับ <laughs> ออยก็จะไปอยู่ดีออยก็จะทำงานอยู่ดีออยก็ไม่แคร์นะคะก็ยังคงทำงานอยู่ดีเนาะเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งตอบแทนที่รับกลับมาเนี่ยมันหอมหวนนะ คือออยได้รับจดหมายฉบับนี้จากบริษัทนะคะหลังจากที่เราลุยมาก็คือยืนยันเป็นแพลตินัม 100% นะคะก็ได้รับความคือคล้ายๆกับความ มัน ก็ไม่รู้เนาะยังไม่เคยเป็นเพชรแต่เดี๋ยวลองเป็นเพชรก่อนแล้วเดี๋ยวจะรู้จะบอกว่าความรู้สึกแบบไหนแต่อันนี้มันความได้ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นเพชรอะ <laughs> คือเรายังไม่เคยเป็นเพชรเราเป็นแพลตินัมนะก็ได้ความรู้สึกแบบเอ้ยมันสุดยอดมากๆแล้วแบบมันดีใจอ่ะมันว้าวอะค่ะมันก็แบบเอ้ยขอบคุณมากอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าคนแรกที่ลอยมาคือหน้าหมอนุ่นหน้าคนที่สองคือพี่เก๋า <laughs> พี่เล็กลอยมาแล้วก็เป็นครอบครัวนะคะค่อยๆลอยมาเฮ้ยเราทำสำเร็จอะไรเงี้ยแล้วเราก็ขอบคุณทีมงานนะออยไม่เคยเรียก downline ว่าเป็นอะไรคือออยเรียกเขาว่าเป็นทีมงานและเป็นครอบครัวนะออยรักและดูแลเขาแบบนั้นจริงๆนะคะมันเลยให้ทำให้การทำงานของออยเนี่ยมีความสุขและสนุกในทุกๆวันที่ออกไป คือเราไปช่วยน้องเราอ่ะเราไปช่วยเพื่อนเราอ่ะเราไปช่วยพี่เราเราไปดูแลคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขกับการที่ออกไปหา prospect นะคะถ้าเราคิดว่าเราไปทำงานเราจะรู้สึกเหนื่อยเพราะทำงานคือมันแลกเงินไงแต่ถ้าเราไปเพื่อเราไปช่วยเหลือคนไปช่วยให้คนสุขภาพดีเหมือนที่พี่เก๋าพูดอะค่ะเราจะมีความสุขแล้วเราจะไปด้วยความภาคภูมิใจว่าเราไปช่วยเขาอย่างแท้จริงเราคือผู้ให้แบบนี้นะคะโอเค อันนี้ก็เป็นรายได้ที่ค่อนข้างทำให้รู้สึกโอเคนะคะก็6หลักเนาะก็รับไปก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะโอเคผ่านไปรายได้อย่าไปดูเยอะอันนี้เป็นความการเติมเต็มความฝันในวัยเด็กนะก่อนหน้านี้ที่ออยเรียนนะคะ ออยเป็นคนก็คือเราจบจากอังกฤษเนาะเราก็จะชอบ <coughs> รถของอังกฤษถูกไหมคะเราชอบ Triumph มากเลยแต่ตอนนั้นเราไม่มีสิทธิ์ซื้อนะคะก็ ตอนนี้เราก็ได้แล้วได้มันมาเป็นรถซื้อแกงนะคะ <laughs> ก็ขับไปเอาไว้ขับไปกินข้าวนะคะเอาไว้ขับไปร้านกาแฟอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นการเติมเต็มนะหลังจากที่เราทำงานหนักเราให้รางวัลตัวเองนะคะเห็นไหมออยบอกแล้ว work life balance นะออยยังได้กินข้าวกับคุณพ่อทุกอาทิตย์นะออยยังได้เจอกับแม่ทุกเดือนออยยังได้คุยกับน้องชายออยยังได้คุยกับ upline ออยยังได้อยู่กับลูกค้า work life balance นะคะไม่ใช่หลับหูหลับตาทำงานเนาะเราต้องมีความสุขระหว่างทางด้วยนะแต่ที่ว่าลุยเนี่ยต้องลุยแบบนี้นะคะเราอย่ามีข้อแม้อย่ามีข้อแม้แต่ว่าให้กับตัวเองเนาะ โอเคนี่แหละค่ะคือสำคัญ work life balance แล้วเราจะมีความสุขนะคะอย่าทอดทิ้งใครเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสำเร็จแล้วไม่มีคนที่เรารักยืนอยู่ในวันนั้นอ่ะ มันไม่มีความสุขอย่างแท้จริงหรอกค่ะเราจะเสียดายเพราะฉะนั้นระหว่างทางอ่ะดูแลเขาดีๆนะคะให้เวลากับเขามากๆนะคะแล้วก็อธิบายเขาเข้าใจว่าทำไมเราต้องทำงานหนักขนาดนี้เพื่ออะไรนะคะแล้วก็อยู่กับเขานะคะโอเค ก็ออยฝากไว้นะคะในตอนสุดท้ายนะคะเส้นชัยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่วิ่งเร็วแต่เส้นชัยออกแบบมาเพื่อคนที่วิ่งไม่หยุดต่างหากนะคะใครก็ตามที่วันนี้ไม่ได้เป็นคนวิ่งเร็วนะออยก็ไม่ใช่คนวิ่งเร็วนะคะออยก็อยู่ในธุรกิจนี้มา2ปีเนาะ2ปีนะคะก็เพิ่งเป็นแพลตินัมนะคะก็ไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนใครนะคะอาจจะไม่หวือหวาแต่ออยค่อนข้าง แน่มั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นออยจะเดินอย่างไม่หยุดนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เดินไม่เร็วเหมือนออยเรามาเดินด้วยกันนะอย่าหยุดเดินนะคะวันไหนที่รู้สึกเหนื่อยเราก็แค่พักดื่มน้ำนะแล้วเราก็ไปต่อนะคะก็ขอฝากไว้สำหรับทุกๆคนนะคะเนื่องด้วยว่าเวลาที่มีจำกัดแล้วก็ค่าตัวที่มีจำกัดด้วย <laughs> นะคะล้อเล่นล้อเล่นนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะพอดีออยต้องหายใจทางปากด้วยตอนนี้หายใจทางจมูกไม่ได้ ก็ <coughs> เลย <coughs> ต้องขออนุญาตนะคะก็จบนะคะสำหรับ การหัวข้อเลือกแลกลุยนะคะขออนุญาตนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านหรือเปล่านะคะแต่มาด้วยใจจริงๆนะคะออยมาด้วยใจเต็มร้อยเลยนะคะเพื่อทีมงานของเราเพื่ออาจารย์ภัคพรเพื่ออาจารย์สุขุมนะคะแล้วก็ทุกๆท่านนะคะออยถ้ามีส่วนไหนที่เป็นส่วนที่ดีขอให้ทุกท่านนำกลับไปและใช้ประโยชน์ทำให้ธุรกิจของทุกท่านเจริญเติบโตอย่างสูงสุดนะคะแต่ถ้ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องหรือพูดไปแล้วไม่เข้าหูนะคะขออนุญาตวางไว้ที่นี่นะคะออยจะเป็นคนเก็บกลับไปเองนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ